ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมารีวิวไฟหน้า Philips Extreme Vision ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นหลอดไฟฮาโลเจนสำหรับแทนที่หลอดไฟเดิมที่ติดรถนะครับ เพื่อเพิ่มความสว่างแล้วก็เพิ่มระยะในการส่องสว่างนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนจากหลอดธรรมดานะครับ เป็นหลอด Philips ตัวนี้แล้ว เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้แสง คือแสงค่า K เนี่ยจะออกขาวขึ้นหน่อยนะครับ แล้วก็ลำแสงพุ่งได้ไกลกว่า แต่ข้อเสียก็คืออายุการใช้งานเนี่ยอาจจะสั้นกว่านะครับ ก็โดยรวมใช้งานมาก็ถือว่าดีกว่าหลอดเดิมนะครับ ไปได้ไกลกว่าแล้วก็ขาวกว่า เดี๋ยวจะพาไปดูข้างนอกนะครับ คือติดตั้งในรถยนต์ Corolla Altis สองพันสิบสี่ นะครับ อันนี้เป็นหลอด Philips Ultinon เป็น แอล อี ดี นะครับ ใส่เพิ่มเข้าไปเป็นไฟหรี่ อันนี้เป็นฮาโลเจน Philips Extreme Vision ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โคมมันเปื้อนหน่อยนิดนึง ถ้าเกิดเพิ่งล้างมาจะเห็นเลยว่ามันค่อนข้างจะขาวกว่านะครับ ก็สนใจยังไงก็ลองสอบถามดูนะครับ ถือว่าเป็นเป็นหลอดอัปเกรดที่ค่อนข้างดีตัวหนึ่งนะครับ นะครับ สวัสดีครับ